สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะพี่กับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะคุณลูกค้าสนใจองค์ไหนยังไงคุณลูกค้าโทรมาได้นะคะพี่ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะ นายจ้ะพี่วันนี้หนูได้เป็นเสื้อนะคะพี่เป็นเสื้อเป็นอ่าเสื้อยันนะคะพี่เป็นของหลวงพ่อกวยนะจ๊ะพี่นะคะ เดี๋ยวให้ดูนะจ๊ะพี่นะคะอันนี้ให้ดูคร่าวๆนะคะพี่นะคะ เป็นเสื้อค่ะพี่เป็นเสื้อยันหลวงพ่อกวยนะคะเนี่ยค่ะ เสื้อนี้นะคะพี่เป็นของหลวงพ่อกวยจ้ะหนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ เสื้อยันหลวงพ่อกวยค่ะพี่ขาวัดโกสิตารามนะคะคุณลูกค้านะคะ อันนี้อันนี้จะเป็นคอจ้ะพี่ส่วนข้างๆเราก็จะมัดอย่างนี้จ้ะ ข้างๆเราจะมีมัดอย่างนี้นะคะพี่สองจุดจ้ะนะคะส่วนสภาพด้านหลังจ้ะ ไม่รู้อันอันไหนด้านหลังอันไหนด้านหน้านะคะพี่นะคะ อันนี้อีกฝั่งนึงจ้ะเนี่ยค่ะ จะเป็นอย่างนี้จ้ะนะคะ อีกฝั่งก็จะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่จะมีตาปั๊มด้วยนะคะพี่นะคะ เนี่ยค่ะ ตามภาพเลยนะคะพี่เป็นเสื้อยันนะคะเป็นเสื้อยันหลวงพ่อกวยจ้ะพี่ค่ะขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะนะคะ พี่ๆคนไหนสนใจยังไงขอภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะพี่ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะ นะคะพี่ เก่าๆนะคะพี่เก่าๆสวยๆนะคะเป็นผ้าเป็นเสื้อยันนะคะเสื้อยันหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามจ้ะพี่จ๋า แปดร้อยบาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นมีดจ้ะพี่นะคะมีด เป็นมีดด้ามไม้เก่าๆจ้ะเป็นรอยจานของหลวง ปู่สุขมั้งคะพี่นะคะทรงคล้ายๆพระขันนะคะพี่นะคะ ตรงด้ามก็จะเป็นทรงอย่างนี้จ้ะนะคะ ทรงด้ามก็จะเป็นทรงอย่างนี้นะคะพี่แล้วก็จะมีรอยจานนะคะพี่ดึงมาสภาพด้านในก็จะเป็นอย่างนี้จ้ะ เป็นของหลวงปู่สุขจ้ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะ นะคะ เป็นของหลวงปู่สุข หนึ่งพันห้าร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ เขาเรียกว่ามีดพระขันไหมคะพี่นะคะ ตรงปอกก็จะมีรอยจานนะคะพี่อันด้านในก็จะมีอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะพี่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะมีดหลวงปู่สุขจ้ะ หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์จ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นมีดค่ะพี่เป็นด้ามไม้จ้ะเหมือนกันความยาวก็ประมาณตรงฝ่ามือจ้ะ ความยาวก็ประมาณตรงฝ่ามือประมาณนี้เลยจ้ะพี่นะคะ สภาพด้านในก็จะเป็นอย่างนี้จ้ะ มีพศบอกด้วยจ้ะพี่เล่มนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะ เขาเรียกว่ามีดขุดว่านพ่อเดิมนะคะพี่นะคะเล่มเล็กจ้ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะสนใจยังไงภาพไม่ชัดยังไงพี่แอดไลน์จ้ะศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะ ขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่นะคะ เป็นมีดขุดว่านหลวงพ่อเดิมนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้า ส่วนอันนี้จะเป็นมีดจ้ะ เป็นมีดพร้อมอ่ารูปหล่อพ่อเดิมจ้ะขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทจ้ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทจ้ะพี่ด้านในจะเป็นมีดสาลิกาจ้ะมีหมากจ้ะพี่มีผ้านะคะ เป็นรูปหล่อแล้วก็มีเชือกพร้อมสามห่วงจ้ะ เนี่ยค่ะ พร้อมกรอบพลาสติกสามห่วงอย่างนี้จ้ะพี่ หนึ่งพันสามร้อย บาทจ้ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ มีสาลิกาเล่มเล็กนะคะพี่พร้อมรูปหล่อหลวงพ่อเดิมครบชุดเลยนะคะ หนึ่งพันสามร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจากคุณลูกค้าส่วนอันนี้จะเป็นรูปหล่อพ่อเดิมพร้อมตะกรุดจ้ะเจ็ดร้อยบาทจ้ะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมพร้อมตะกรุดจ้ะพี่อยู่ในกรอบพลาสติกจ้ะตามภาพนะคะเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ สนใจยังไงภาพไม่ชัดยังไงพี่ add ไลน์จ้ะพี่เบอร์โทรกับเบอร์ add ไลน์เบอร์เดียวกันจ้ะศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะนะคะ เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ เบี้ยแก้พ่อนุ่มวัดนางในจ้ะมีรอยจานจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่นะคะ เป็นเบี้ยแก้พ่อนุ่มวัดนางในนะคะพี่ตามสภาพเลยนะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะอันนี้ไม่ทราบจ้ะ หกร้อยบาทจ้ะ ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะพี่ทรงเหมือนเสือหรือเปล่านี่ก็ไม่แน่ใจนะคะพี่เบาค่ะพี่เบาหวิวเลยจ้ะพี่นะคะ หกร้อยบาทจ้ะ หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่นะคะหกร้อยบาทจ้ะ ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะพี่ได้มาแบบนี้นะจ๊ะทรงเหมือนเสือค่ะพี่นะคะอันนี้แม่ค้าดูเอาเองนะคะพี่นะคะหกร้อยบาทจ้ะ ตาจะตาหลวงพ่อพี่นะจ้ะ เพชรโตๆเม็ดแดงๆจับขอบสวยๆมีห่วงจ้ะหกร้อยบาทจ้ะ หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่นะคะ เพชรโตๆนะจ๊ะพี่มีห่วงนะจ๊ะหลวงพ่อพี่นะหกร้อยบาทจ้ะ แหวนจ้ะหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขาจ้ะพี่ อันนี้เจ็ดร้อยบาทจ้ะ แหวนพ่ออิ่มวัดหัวเขาจ้ะพี่สวยงามมากจ้ะ ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ พระปุหนังจ้ะพี่จ๋าปุหนังหกร้อยบาทจ้ะ เป็นกรอบอย่างนี้นะคะตามภาพเลยค่ะ หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่สำหรับพระปุหนังองค์นี้นะคะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ พระชัยจ้ะพี่พระชัยนะคะได้มาคู่กันนะคะพี่ขานะคะ ขอตัวละเจ็ดร้อยบาทจ้ะอันนี้ตัวที่หนึ่งจ้ะ อันนี้คือตัวที่หนึ่งจ้ะพี่จ๋าเจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่ตามภาพนะคะใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้จ้ะ ใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้นะคะพี่ได้มาคู่กันนะคะพี่ขามีสองตัวนะคะพี่นี่ค่ะอันนี้ตัวที่หนึ่งจ้ะหรือคุณลูกค้าใจดียังไงช่วยอุดหนุนแม่ค้าก็ปิดสองตัวเลยก็ได้นะคะพี่นะคะอันนี้คือตัวที่หนึ่งจ้ะพี่จ๋าเจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ตัวที่สองจ้ะเหมือนกันจ้ะพี่นะคะ ตามภาพนะคะเอาจะเอาองค์ที่หนึ่งองค์ที่สองก็ได้จ้ะพี่นะคะเจ็ดร้อยบาทราคาเท่ากันจ้ะ เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจากคุณลูกค้าค่ะสำหรับพระชัยตัวที่สองจ้าส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญปูสุกจ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะ อยู่ในกรอบพลาสติกต้องทำใจนะคะคุณลูกค้าเพราะว่าส่วนตัวเองแม่ค้าก็ได้มาสภาพนี้จ้ะสนใจยังไงภาพไม่ชัดยังไงลุงคุณลูกค้าไม่ค่อยมีความมั่นใจยังไงนะคะพี่ขาเบอร์เบอร์ยังไงก็คุณลูกค้าสามารถโทรมาได้หรือ add ไลน์มาได้จ้ะพี่เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปจ้ะเบอร์โทรกับเบอร์ add ไลน์ใช้เบอร์เดียวกันนะคะคุณลูกค้าศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะ เป็นเหรียญปูสุกจ้ะพี่จ๋าหกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ เหรียญปู่สุดวัดกาหลงจ้ะพี่จ๋าสวยงามมากจ้ะพี่จ๋าเจ็ดร้อยบาทจ้ะ หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเป็นเหรียญปู่สุดวัดกาหลงจ้า เหรียญกลมพ่อกวยจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่สวยงามมากจ้ะพี่จ๋านะคะแถมกรอบแถมห่วงอย่างนี้เลยนะคะหนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเหรียญกลมพ่อกวยจ้ะ อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อนายจ้ะพี่นะคะ เป็นเหรียญพ่อนายจ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังอย่างนี้เลยนะคะคุณลูกค้าองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้เป็นเหรียญพระพรหมจ้ะพี่ห้าร้อยบาทพอจ้ะ เหรียญพระพรหมนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่จ๋าตามภาพเลยนะคะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นกิ่งจ้ะพี่จ๋ากิ่งไม่ทราบที่นะคะพี่เป็นกรอบอย่างนี้นะคะพี่องค์นี้ หนึ่งพัน บาทจ้ะด้านในจะมีพระปิดตาอยู่หนึ่งองค์นะคะพี่เป็นองค์เล็กนะจ๊ะแล้วก็จะเป็นพระกิ่งจ้ะพี่จ๋านะคะ มีพระปิดตาด้วยหนึ่งองค์องค์เล็กจ้ะไม่ทราบว่าเขาเรียกว่ากิ่งอะไรนะคะพี่หนูไม่ทราบนะคะอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทจ้ะคุณลูกค้า หนึ่งพัน บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจะเป็นพระกิ่งเก่าไม่ทราบที่จ้า อันนี้จะเป็นอาขุนแผนจ้ะพี่ด้านหลังจะมีพญาครุฑจะห้าร้อยบาทจ้ะ ขุนแผนปู่ทิมนะจ๊ะด้านหลังจะเป็นพญาครุฑอย่างนี้จ้ะ อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่ สมเด็จจ้ะจับขอบเก่าจ้ะไม่ทราบที่จะคุณลูกค้าสวยงามมากจ้ะพี่จ๋านะคะมาจับขอบอย่างนี้เลยนะคะองค์นี้จะพี่หกร้อยบาทจ้ะ นะคะ องค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทสมเด็จเก่าไม่ทราบที่จ้ะ หลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกจะพี่จับขอบจะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกจะพี่จ๋าเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยจ้ะ เหรียญพ่อท่านฉุยจ้ะเนื้อกระไหลทองจากคุณลูกค้าห้าร้อยบาทจ้ะ อี พี นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะคุณลูกค้าสำหรับเหรียญหลวงพ่อท่านฉุยจ้ะสวยงามมากจ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ เหรียญปู่เอี่ยมจ้ะห้าร้อยบาทเหมือนกันจ้ะคุณลูกค้าเป็นฉลุข้างนะคะลูกค้านะคะ เป็นฉลุข้างอย่างนี้เลยนะคะคุณลูกค้าห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้า เหรียญพ่อกล่อมจ้ะ ห้าร้อยบาทจ้ะคุณลูกค้าสนใจองค์ไหนแล้วภาพไม่ชัดยังไงนะคะคุณลูกค้าคุณลูกค้าโทรมาได้นะคะพี่แอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมจ้ะแอดไม่ขึ้นโทรมาจ้ะพี่เดี๋ยวหนูแอดหาคุณลูกค้าเองนะคะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ เหรียญนี้ไม่ทราบที่นะบางคนก็บอกว่าหลวงพ่อกล่อมนะคะพี่ นะคะ หนูก็ไม่แน่ใจค่ะพี่นะคะ บางคนเขาก็ใจดีเขาก็บอกชื่อพระให้นะคะพี่นะคะเวลาโทรมาอะไรอย่างนี้ค่ะพี่นะคะ องค์นี้จ้ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ เหรียญพ่อเดิมจ้ะพี่อยู่ในกรอบพลาสติกจ้ะเจ็ดร้อยบาทจ้ะ หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่นะคะเป็นเหรียญพ่อเดิมนะคะเจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะชินราชหลวงปู่เผือกจ้ะห้าร้อยบาทจ้ะพี่สวยงามมากจ้ะนะคะ เป็นชินราชหลวงปู่เผือกนะคะตามภาพเลยนะคะพี่นะคะ องค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะชินราชหลวงปู่เผือกจ้ะ พระกิ่งค่ะพี่กิ่งเก่าไม่ทราบที่จ้าห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เป็นพระกิ่งเก่าๆสวยๆอย่างนี้เลยนะคะไม่ทราบว่าที่ไหนนะคะคุณลูกค้าแม่ค้าได้มาสภาพนี้จ้ะห้าร้อยห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ เต่าจ้ะเต่าเต่าห้าร้อยบาทจ้ะ ไม่ทราบจ้ะพี่ตามภาพนะคะ องค์นี้ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะนะคะ เป็นเต่าเก่าๆแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ รูปหล่อสังกระจายจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะนะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ เป็นรูปหล่อสังกระจายนะคะพี่นะคะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ปิดตาจ้ะแร่บางไผ่จ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ ไม่ทราบพิมพ์นะคะไม่ทราบพิมพ์จ้ะพี่นะคะตามสภาพนะคะภาพไม่ชัดแอดไลน์จ้ะศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะ เป็นพระปิดตาแร่บางไผ่จ้ะพี่นะคะอันนี้เจ็ดร้อยบาทจ้ะ ตัวนี้ขอไว้ที่เจ็ดขอโทษจ้ะพี่องค์นี้จ้ะ องค์นี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะปิดตาแร่บางไผ่จ้ะ ปิดตาชีโบพิมพ์กบจ้ะห้าร้อยบาทจ้ะ นะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่นะคะ เป็นพระปิดตาชีโบพิมพ์กบนะคะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ หลวงพ่อทวดจ้ะพี่พลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังจ้ะหกร้อยบาทจ้ะ หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะหลวงพ่อทวดวัดช้างให้จ้ะ เหรียญพ่อแดงจ้ะพี่เหรียญหลวงพ่อแดงนะคะพี่องค์นี้นะคะหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ เหรียญพ่อแดงนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ เป็นเหรียญพ่อแดงจ้ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ปูไข่จะผูกปูไข่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เป็นเหรียญปูไข่วัดเชิงเลนนะคะ พี่นะคะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ เหรียญพ่อเพชรจ้ะพี่หลวงพ่อเพชรเกาะพะงันนะจ๊ะเก่าๆสวยๆค่ะ คุณลูกค้าห้าร้อยบาทจ้ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ เป็นเหรียญพ่อเพชรเกาะพะงันนะคะ พี่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ เหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่จ้ะพี่นะคะห้าร้อยบาทจ้ะ ไม่ทราบว่าของที่ไหนนะคะ องค์นี้ห้าร้อยบาทจ้ะ องค์นี้ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะคุณลูกค้า อ่าพระกิ่งไพลีจ้ะพี่กิ่งไพลีนะคะหกร้อยบาทจ้ะ กิ่งไพลีองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาท อยู่ในกรอบพลาสติกอย่างนี้นะคะพี่นะคะ พระกิ่งไพลีจ้ะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจากคุณลูกค้าโอเคนะคะคุณลูกค้าสนใจองค์ไหนแล้วภาพไม่ชัดยังไงนะคะคุณลูกค้าโทรมาได้นะคะพี่ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะ อี พี นี้ก็มีแค่นี้นะคะพี่ฝากพี่ๆกดติดตาม ให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะสวัสดีค่ะ